สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูผักบุ้งนะคะ
คุณครูบุตรนะคะ
วันนี้เด็กๆสังเกตไหมคะ คุณครูผักบุ้งกับคุณครูบุตรอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ไม่ใช่ห้องเรียนใช่ไหมล่ะ วันนี้คุณครูผักบุ้งกับคุณครูบุตรมีกิจกรรมนอกห้องมาพาเด็กๆทำนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นกิจกรรมอะไร กิจกรรมอะไรคะคุณครูบุตร
ค่ะก็คือกิจกรรมสำรวจใบไม้ในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
สำรวจใบไม้ในโรงเรียนของเรา เด็กๆอยากรู้ไหมว่า ใบไม้ในโรงเรียนของเรามีลักษณะอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปสำรวจกันค่ะ ไปเลย นี่หลังจากที่คุณครูไปสำรวจใบไม้ที่โรงเรียนแล้ว คุณครูก็ได้ใบไม้มาหนึ่งตะกร้าเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ใบไม้ที่คุณครูได้มามีลักษณะยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย
ใบรูปหัวใจ รูปร่างคล้ายหัวใจ ใบรูปวงกลม รูปร่างคล้ายวงกลม ใบรูปไต รูปร่างคล้ายไต ฐานใบเว้าลึกและขยายออก ใบแถบ ใบยาวและแคบ ขอบใบเกือบขนานกัน ใบช้อน รูปร่างคล้ายช้อน โคนใบแคบเรียว ปลายป้านออก ใบขอบขนาน ขอบใบขนานกัน ความยาวเป็น2 เท่าของความกว้าง ใบรูปเข็ม มีลักษณะเล็กแหลม ยาวคล้ายเข็ม ใบรูปสามเหลี่ยม รูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมด้านเท่า
ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักรูปร่างของใบไม้แล้ว คุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจใบไม้ที่อยู่บริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีรูปร่างแบบไหนกันบ้าง แล้วนำใบไม้นั้นมา สังเกตนะคะ
ค่ะจากนั้นก็ให้เด็กๆนำใบไม้ที่เด็กๆเลือกมานำมาฝนกับสีนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆเลือกใบไม้มาแล้ว1ใบนะคะ ให้เด็กวางลงจากนั้นให้เด็กๆนำกระดาษมาวางทับบนใบไม้ที่เด็กๆเลือกมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำสีมาระบายลงบนกระดาษนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วค่ะใบงานของคุณครูให้เด็กสังเกตนะคะ เมื่อเด็กระบายสีลงไปแล้ว เราก็จะเห็นเส้นของใบนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อลงบนใบงานของเด็กๆนะคะ จากนั้นให้ผู้ปกครองถ่ายภาพหรือส่งวิดีโอคลิปมาให้คุณครูผ่านทางไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ที่เด็กๆนำมาใช้จัดกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย